เมื่อมะละกอที่กินอยู่ทุกวัน แต่วันนี้กินไม่อร่อยแล้ว ก็เลยต้องไปหามะละกอลูกใหม่มาตำ เรื่องวุ่นๆจึงเกิดขึ้นครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเห็นลาละที่กำลังหิวและรอกินส้มตำกับสามี แต่ด้วยความที่สามีเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับงาน เลยขอตัวหลับฝันดีไปก่อน ลาละของเราเนี่ยก็ไม่มีทางเลือก เลยต้องเอามะเขือเทศของตัวเองออกมาขยี้เพื่อจะตำส้มตำกินเองคนเดียว แล้วก็ข่มตาหลับไปด้วยความเซ็งๆ จากนั้นเนี่ยก็ตัดมาช่วงเย็น ทางสามีก็พาเพื่อนมาบ้าน แล้วก็จัดปาร์ตี้เล็กๆกับกลุ่มเพื่อน จึงทำให้ลาละของเราเนี่ยได้รู้จักกับกลุ่มเพื่อนของสามีไปด้วย แต่ด้วยความที่สามีเนี่ยน่าจะกินน้ำหวานแสนอร่อยไปค่อนข้างเยอะ เลยขอตัวหลับฝันดีไปก่อน หลังจากนั้นลาละเนี่ยที่กำลังเดินไปห้องน้ำก็ดันไปเห็นว่าสุดหล่อผิวสวยอยู่ในห้องน้ำและมองไปเรื่อยๆเนี่ยก็พบว่าสุดหล่อผิวสวยเนี่ยได้เอามะละกอพันธุ์พิเศษมาด้วย ซึ่งทำให้ลาละของเราเนี่ยรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นมะละกอลูกค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ซึ่งในประเทศที่ลาละอาศัยอยู่ยังไม่เคยเห็นใครเนี่ยปลูกมะละกอพันธุ์พิเศษแบบนี้เลย และด้วยความที่เมื่อคืนเนี่ยลาละได้ตำส้มตำกินเองคนเดียว พอได้เห็นมะละกอพันธุ์พิเศษนี้ ก็เลยเริ่มรู้สึกหิวทันที ก็เลยเดินเข้าไปคุยกับสุดหล่อผิวสวยว่าขอจับได้ไหม ซึ่งด้วยความใจดีของสุดหล่อผิวสวยเลยไม่ได้คิดอะไร และก็อนุญาตให้ลาลาของเราเนี่ยลองจับมะละกอพันธุ์พิเศษลูกนั้น ลาลาเนี่ยที่เคยเห็นมะละกอแบบนี้เป็นครั้งแรก ก็รู้สึกตื่นเต้น และค่อยๆเอามือโอบอุ้มมะละกอลูกนั้นอย่างทนุถนอม จากนั้นเนี่ยก็เริ่มช่วยปอกเปลือกมะละกอออกไปมาจนเรียบร้อย แล้วก็ตัดมาเช้าของอีกวัน สามีที่กินน้ำหวานแสนอร่อยไปเมื่อคืนที่เพิ่งตื่น ลาลาที่ตอนนี้รู้สึกหิวและพร้อมแล้วที่อยากให้สามีชวนกินส้มตำ แต่ด้วยความที่สามีน่าจะง่วงอยู่ เลยขอหลับฝันดีต่อ ลาลาที่เซ็งๆกับสามีก็ได้เห็นว่าสุดหล่อผิวสวยอีกคน นอนอยู่บนโซฟาตั้งแต่เมื่อคืน และตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไร ด้วยความเป็นห่วงของลาลาว่าแล้วเนี่ยลาลาก็เลยค่อยๆหยิบมะละกอพันธุ์พิเศษออกมา และค่อยๆปอกเปลือกมะละกอออกไปมา เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน แต่พอสุดหล่อผิวสวยเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาได้ ก็รู้สึกแปลกใจที่เห็นว่าลาลาเนี่ยกำลังนั่งปอกเปลือกมะละกออยู่ เลยเข้าใจว่าลาลาเนี่ยน่าจะหิว และบวกกับตัวเองก็รู้สึกหิวเช่นกัน เมื่อความต้องการของทั้งคู่ตรงกัน สุดหล่อผิวสวย และก็ลาละ ก็เลยช่วยกันตำส้มตำแสนอร่อยกินด้วยกัน จนเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็ตัดมาช่วงดึก สามีในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเริ่มรู้สึกหิว และกำลังรอลาละกลับมาห้อง เพื่อจะพาลาละเนี่ยกินส้มตำแสนอร่อยแบบจัดเต็ม แต่ด้วยความที่ลาลาเนี่ยวันนี้ได้กินส้มตำสูตรพิเศษจากสุดหล่อผิวสวยไปแล้ว เลยยังรู้สึกอิ่มอยู่ เมื่อกลับมาห้องเนี่ยจึงขอนอนหลับฝันดีไปก่อน ซึ่งทำให้สามีของลาลาเนี่ยงงมาก จากนั้นเนี่ยก็ตัดมาช่วงเช้า ด้วยความที่ลาลาเป็นคนที่ชอบหาความรู้ จึงอยากรู้ว่ามะละกอที่มาจากประเทศเดียวกัน จะมีขนาดและก็รสชาติเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า ก็เลยนัดให้สุดหล่อผิวสวยอีกคนเนี่ยมาหา พร้อมให้เอามะละกอพันธุ์พิเศษมาให้ด้วย เมื่อลาลาได้เจอกับสุดหล่อผิวสวย ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้คุยกันสักพัก หลังจากนั้นลาละกับสุดหล่อผิวสวย ก็เลยเริ่มตำส้มตำแสนอร่อยกินด้วยกันจนเรียบร้อยครับ จากนั้นเนี่ยก็ตัดมาช่วงดึก สามีก็กลับมาจากทำงาน ก็ได้พาเพื่อนรักสุดหล่อผิวสวยมาด้วย แล้วก็ได้จัดปาร์ตี้เล็กๆ คุยกันตามประสาเพื่อน แต่คุยกันไปกันมาสักพักเนี่ย ลาละสาวน้อยผู้ชอบหาความรู้ ก็น่าจะอยากรู้ว่าถ้าเอามะละกอลูกใหญ่พันธุ์พิเศษสองลูก ที่ปลูกจากประเทศเดียวกัน แล้วลองใส่มะเขือเทศลูกเล็กๆ แล้วลองตำให้เข้ากันดู รสชาติเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะ ซึ่งก็เหมือนฟ้าเนี่ยจะเป็นใจให้ความฝันของลาลาเป็นจริง เพราะหลังจากที่สามีของลาลาที่กินน้ำหวานแสนอร่อยเข้าไปค่อนข้างเยอะ ก็เลยขอตัวหลับฝันดีไปก่อน จึงทำให้ลาลาสาวน้อยผู้ชอบเรียนรู้ตามชื่อเรื่อง ก็เลยได้ทำตามความฝันของตนเอง ซึ่งพอได้กินไปเรื่อยๆเนี่ยก็เลยได้รู้ว่าเออ มันก็อร่อยเหมือนกันนี่หว่า แต่สักพักเนี่ยก็เหมือนฟ้าเนี่ยจะเล่นตลกนะครับ เพราะว่าสามีของลาลาเนี่ยก็ดันตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นใคร ก็เลยเดินเข้าไปที่ห้อง ก็พบว่าลาลาเนี่ยกำลังเป็นแม่ครัว ปอกเปลือกมะละกอพันธุ์พิเศษ ที่สุดหล่อผิวสวยเนี่ยเอามาฝากอย่างมีความสุขอยู่ จึงได้กลับมามองมะละกอของตัวเองที่ปลูกไว้หลังบ้าน ซึ่งก็ทำให้สามีผู้แสนดีของลาลาเนี่ยได้เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็กลับไปนอนที่โซฟาเหมือนเดิมอย่างเหงาๆ เพราะว่าไม่ได้กินส้มตำแสนอร่อยแบบเพื่อนๆนั่นเองครับ